สวัสดีครับผมมาครับมื้อนี้ มีของสั่งแบบทะเลมาลองครับผมครั้งนี้ จะมีกุ้งดองซีอิ๊วอาจจะเป็นสไตล์เกาหลีแล้วครับนี่มีงาหอมงาขาวโรย สั่งมาวานแซฟฟิตไว้ สั่งมื้อนึงอีกมื้อนึงได้ครับผม ที่สดบ่ตอนดองแล้วนี่ผมว่าน่าสิแซ่บมากคือเก่าแล้วก็อันนี้ดองน้ำปลาครับ เดี๋ยวสิมาลองเบิ่งครับครั้งแรกทั้งสองเมนูเลยครับผม อันนี้เป็นดองซีอิ๊วอันนี้เป็นดองน้ำปลา จะได้รู้กันว่ามันเป็นรสชาติจั่งใดยังบ่เคยกินเลยครับนี่ ครั้งแรกเลยแล้วครับมีข้าวเจ้าฮ้อนๆพริกน้ำปลาแบบทำเองบ่ต้องตำซีฟู้ดเลยบีบบักนาวเปรี้ยวๆชูรสน้ำปลาลืมแต่น้ำตาลมา แต่เอาแบบ พริกน้ำปลากินกับผัดกะเพราแหละครับแซ่บ คิดฮอดสมัยก่อนๆสมัยเก่าๆครับเนาะแบบ นี่ครับเขาเคยแบบ เล่นน้ำเต้าปูปลาแบบสีกระดาษจริงๆครับผมสมัยเก่าโบราณดีนะครับตอนนี้มีน้ำเต้าปูปลาของ แอท แอล เอส เอ็ม หกสามเก้า นี่นะครับที่จะให้อารมณ์แบบเหมือนยุคนั้นเลยแถมยังเพิ่มโบนัสคูณสิบทุกตาด้วยไม่พอยังมีเกมสนุกแตกง่ายๆอีก สมัครเลยครับผมแล้วบอกมาจากซอง Luk Esan เล่นกินเที่ยวเขาแจก power bank ให้ด้วยครับผม แอดไปเลยครับผม แอด แอล เอส เอ็ม หกสามเก้า แอด แอล เอส เอ็ม หกสามเก้า มาครับที่อยากลองกระมูกับแบบซีอิ๊วดองครับ ดองซีอิ๊ว อืมกินซีอิ๊วจางๆ เป็นคือซีอิ๊วเกาหลีเลยครับ มาใส่ ลองนี่ก่อนเลยอยากลองที่กรอบเด้งอีหลีวะ ถ้าดองเองก็น่าสิได้ด้วยครับนี่ แต่ดองแล้วเห็นใสๆเลยมันเป็นขี้ยังยังมีอยู่ แต่ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับผม กระปุกหนึงก็ หกสิบบาทครับ ปุกนี้ มีอยู่สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว มาเดี๋ยวกินคำเดียวไปเลยแปดตัวนี้ เอาแบบรสชาติแบบจัดเต็มเลยครับผม จุดจุดจุด <laughs> เอาหางมาสิลูก ครั้งแรกเอาคำแบบ จับหางยากครับผม จับแล้วก็หลุดจับแล้วก็หลุด ปึ๊บได้แล้วครับผมโอ้ยไปแช่น้ำปลาแล้วบัดที่นี่ โอ้แมนดองน้ำปลาหลงไม่เคยกิน ก็ผิดครับผม ตัวหน่อยหลายหางมันมึน ตอนเด้งดีเลยครับผมมันจะเป็นดึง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 อ๋อ พยายามให้ได้ครับผม อยากได้ดีกันสีเลย ต้องเน้นจับหาง <laughs> ขออย่าที่เป็นคุกคิกคุกคิกนะครับผมต้องการเอาเรียวๆเลยเอาสีเลยแหละ ได้สำเร็จเอาสำนั่น นะครับ ลองทางนี้ก่อน อืมหอมที่อยู่มากเลย เอาเนื้อมันเด้งครับผม อืม อาหารแข็ง อืม ซีอิ๊วมันสิหวานหวาน ออกเลี่ยนๆนะครับกินหลายๆแปดตัวครับเดี๋ยว อย่างเลี่ยนเลย แต่ความคาวบ่ค่อยมีเลย อย่างดี พริกน้ำปลาตามที่หลังครับผม มือทองแล้วตอนนี้ <coughs> รุนแรง เผ็ด บักพริกเขียวลองเบิ่งนะครับผม อืมดอนเด็ดมาลองนี่ครับที่ ดองน้ำปลา แต่ผมมักสุดๆที่ครับจังได้กับสูแบบ สดๆสีกตวดเลยแล้วก็จิ้มซีฟู้ดเลยใหม่ๆ สดตัวใดแห่งแซ่บครับกุ้ง แต่มันเป็นความรู้สึกอันใหม่แต่อันนี้ผมจะรู้แล้วว่าดองซีอิ๊วกับดองน้ำปลาในแซ่บกว่ากัน นี่รสน้ำปลาอยู่ครับผมร้อนไหวมากเลย เค็มเค็ม เค็มเค็มแปรมแปรมเลยครับ อืม ให้ความรู้สึกแบบ สูตรหนึ่งบ่ได้ครับเออแซ่บกว่า ทุกหนึ่งสิเด้งกว่าครับ เด้งหอมซีอิ๊วออกมามีความหวานแต่เนี่ย เค็มๆอยู่ซื่ออยู่ แต่ก็มีความแซ่บของกุ้งด้วยครับผมมา แบบนี้ดีกว่า บีบหางออก อืมครั้งแรก ซีฟู้ดนี่ออกหู บอกเลย เห็นแล้วนะครับ กับข้าวเจ้าร้อนๆ อืม แค่พวกที่เป็นไข่ๆอยู่ครับผมมันไข่เป็ดไข่ไก่ดองน้ำปลาแซ่บกว่านี้ ตัวนี้แซ่บอีกแบบนึง พริกอยากบอกเลยครับผมโคตรโหด ตัวนี้ไงกล้องเนี่ยร้อยยี่สิบครับผมดองน้ำปลา กล้องเดียว บ่แพงหรอกครับค่านี่มันแต่ว่าค่าส่ง ทบครึ่ง โอ้พริกเก็บไม่ใหม่นี่ ฟันออกหูครับผม เอามาเน้นกระเทียมดีกว่า หอมแดงดีกว่า แซ่บมากเลยครับ ธรรมดา มันเป็นกับแกล้มครับผม มันต้องมี <coughs> ซีฟู้ดแซ่บๆว่ะ อันนี้ก็สีมันตัวหน่อยครับการดองน้ำปลาตัวบักไง จ้าเลย น้อยหน่อย สมัครเลยครับผมแล้วบอกมาจากซอง Luk Esan เล่นกินเที่ยวเขาแจก power bank ให้ด้วยครับผม แอดไปเลยครับผม แอด แอล เอส เอ็ม หกสามเก้า นี่ครับฟังเลยครับ คือว่าพ่อบ่ค่อยชอบแต่ผมมองแต่ว่า เราก็อยากลองว่ะ ผมเลยบ่ค่อยกินแต่ลองมาลองเบิ่งนี่แหละ จะได้รู้แล้ว แต่คือคิดว่าอีหลี เมนูใดเฮาบ่มักเฮาก็บ่มักคือครับ แต่เปรียบเทียบสองอันนี้ก็ ดองแซ่บกว่า ซีอิ๊ว ดองซีอิ๊วอร่อยกว่าครับผม พริกเผ็ด โอเคผมจะดูรสชาติแล้ว แต่ผมต้อง ตำไปกัน ส่วนผัดกะเพราข้าวผัด ชอบมากคือกุ้ง สดอีหลีกับวาซาบิจิ้มรวดหักคอกัดโป๊ะ โอเคครับ ไปแล้วครับผม แซ่บมาก